เลมอนเลื้อยลูกดกมากๆที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นแน่นอนครับ ต้นเนี้ยนำเข้ามาจากประเทศอิตาลีเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษกันนะครับ
และแล้วก็ได้มาครอบครองจนได้ครับ เพราะว่าเรา pre-order ไปเป็นเดือน ตั้งหน้าตั้งตารอทุกวัน วันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วครับ ผมกล้าการันตีได้เลยนะครับ ว่าต้นเลมอนที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้ เพื่อนๆไม่มีโอกาสได้เห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆครับ เพราะว่าเขาเป็นเลมอนสายพันธุ์เลื้อยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ เขาเลื้อยได้นะครับ มีเลขพาสปอร์ตในการนำเข้าอย่างถูกต้องทั้งหมดนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ผมเฝ้ามองหาอยู่นานมากๆ เพราะว่าบ้านผมพื้นที่ในการปลูกไม่เยอะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้สายพันธุ์เลื้อยเนี่ยครับผมมาทำการเลื้อยข้างกำแพงนะครับ เพื่อให้ประหยัดพื้นที่เป็นสายพันธุ์ที่ฝั่งยุโรปนะครับเขาฮิตกันมากๆเลยนะครับ แต่ฝั่งบ้านเรานะครับยังไม่มีนะครับ ดังนั้นทั้งหมดจะต้องผ่านการนำเข้า แล้วก็นำเข้ามาแบบลูก